เคย Energy นี้เป็นของราศีลัคนาจันทร์ศุกร์กุมคนโสดนะคะ มาดูกันว่าพลังงานคนโสดเป็นยังไง ก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านแล้วก็ชาวสองด้วยสำหรับใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe หากยังไม่ได้กดติดตามไข่นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเวลาไข่มาลงคลิปจะได้เห็นคลิปอัปเดตเนาะฝากทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ เหมือนเดิมเลยก็ ขอยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ ตรงนี้มันก็จะเป็นคลิปที่ไข่จะมาอัปเดตให้อยู่เรื่อยๆ เป็นแบบ สิบสอง ราศีคนโสดนะคะ จะมาทยอยลงให้สำหรับใครที่ต้องการจะจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือว่าสั่ง paper เสริมดวงทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D Z นะทุกคน มาดูกันหน่อยสิว่าพลังงานเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ พลังงานความรักคนโสดของราศีลัคนาจันทร์ศุกร์กุมพลังงานจะเป็นยังไง งานความรักคนโสด ดวงคนโสด ดวงความรักคนโสดชาวกุม ดวงความรักคนโสดของชาวกุมลัคนาราศีดาวจันทร์ศุกร์กุมดวงความรักคนโสดของชาวกุมพลังงานเป็นอย่างไร ดวงความรักคนโสดของชาวกุมพลังงานเป็นอย่างไร ดวงความรักคนโสดของชาวกุมพลังงานเป็นอย่างไรคะ ดวงความรักคนโสดของชาวกุมพลังงานเป็นอย่างไร ดวงความรักคนโสดชาวกุมพลังงานจะเป็นอย่างไร Energy มี trust มี open mind ให้มากๆ พยายามเปิดใจให้กว้างๆ ในเรื่องของความรักอ่ะเออนะคะ คืออย่างถ้าเราโสดอยู่ ถ้ายังยังไม่เห็นใครเลยเป็นตัวเป็นตนหรือใครกันหน้าอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายาม open mind เปิดใจให้กว้างๆที่สำคัญคือ การ open mind การเปิดใจคือหมายให้กับว่าไม่ต้องยึดติดอะไรมากมาย ไม่ต้องทุกข์อะไรมากมาย ไม่ต้อง คาดหวังซีเรียสอะไรมากมาย เพราะเมื่อมาถึงเวลาหรือว่าเมื่อถึงจุดที่คุณกับใครบางคนที่เป็นคู่กัน ยังไงก็หากันจนเจอที่สำคัญคืออะไร การ Open Mind และการเปิดใจต้องอยู่ในพื้นฐานตรงนี้ คือความเชื่อมั่นและศรัทธา คุณจะต้องมีเชื่อมั่นและศรัทธาในเรื่องของความรักให้มากๆ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณมีรักแท้ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะมีความสุขในในชีวิตรัก ถ้าคุณเชื่อว่าคุณจะมีอนาคตที่ดี ในเรื่องของความรัก ยังไงคุณก็จะมี เพราะสถานสังเกตดูว่าไพ่มันจะมีคำว่า this this situation is calling for you to have faith คือสถานการณ์ในปัจจุบันในชีวิตรักอะเรียกร้องให้คุณมีศรัทธาให้มากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดสนิท ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดรอใครก็ตามแต่ใน ในสำหรับคนโสดคนโสดกลุ่มที่มีใครในใจเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูไพ่ energy อื่นๆหน่อยสิว่าพลังงานอยากจะบอกอะไรอีก ขอดูหน่อยนะว่า งานไพ่ในวันนี้อยากจะบอกอะไรอีก คนโสดราศีกุม คนโสด ดวงความรักของราศีกุมพลังงานจะเป็นยังไง คนโสดราศีกุมดวงความรักจะเป็นยังไง คนโสดราศีลัคนาดาวจันทร์ศุกร์กุมพลังงานจะเป็นยังไงคะ คนโสดราศีกุมภ์พลังงานจะเป็นยังไง Energy มี moving พลังงานของกุมภ์บางท่านมีในเรื่องของการย้าย ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าดวงมีการเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายกับอีกในหนึ่งคือ เป็นกุมภ์บางท่านที่สามารถมีในเรื่องของการแบบว่าย้ายที่อยู่โยกย้ายหรือมีชีวิตของการเคลื่อนที่อะไรบางอย่างอย่างนี้ได้ด้วยแล้วที่สำคัญคือ มีชาวกุมภ์บางท่านเนี่ยที่จะเกี่ยวข้องกับธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ได้สำหรับบางท่านตรงนี้ อืม พลังงานความรักคนโสดของชาวกุมภ์ Energy จะเป็นยังไงในคลิปนี้นะคะ ฝากมาติดตามกันด้วยพลังงานความรักคนโสดของชาวกุมภ์ Energy ตรงนี้จะเป็นยังไง งานความรักของชาวกุมภ์พลังงานจะเป็นยังไงพลังงานความรักคนโสด งานความรักคนโสดชาวกุมภ์ งานความรักคนโสดชาวกุมภ์ Energy มีพลังงาน Little Mellow มากับ Storm Warning คือต้องบอกอย่างนี้ว่า อะไรก็ตามแต่ที่ชีวิตรักยังมีอุปสรรคปัญหา ชีวิตรักยังมีเหมือนคล้ายๆกับว่า เขาเรียกว่าดราม่าหรือว่ามีเหมือนแบบบางสิ่งบางอย่างกีดขวางอยู่ในดวงความรักบางคนโสดยังโสดอยู่หรือว่าบางคนเป็น energy กลุ่มที่ยังมีแบบว่ามีมีอุปสรรคอะไรต่างๆในความรักอะไรอย่างเงี้ยพยายามผ่านช่วงเวลาตรงนี้ไปให้ได้นะพยายามผ่านช่วงเวลาตรงนี้ไปก่อน เออพยายามเหมือนแบบว่าอย่างที่บอกไพ่ของคุณมี energy ตั้งแต่ใบแรกเลยคือ trust ในพลังงานนางฟ้าคุณจะต้องมีศรัทธาให้มากๆอืมคุณจะต้องมีศรัทธา ในในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณจะต้องมีความหวังอยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยอืม ขอดูหน่อยซิว่าพลังงานความรักคนโสดชาวกุม energy เป็นยังไงนะ ดวงความรักคนโสดของชาวกุมภ์พลังงานเป็นไงนะคะ ดวงความรักคนโสดของชาวกุมภ์พลังงานเป็นยังไง ดวงความรักคนโสดของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์กุมภ์พลังงานเป็นอย่างไร ว้าวโอเค คือไพ่ energy เนี่ยมีพลังงานน้ำเด่นมากแล้วก็ที่สำคัญคือมีพลังงานเหรียญได้ด้วยคือ กุมภ์บางท่านสามารถที่จะเกี่ยวข้องกับพวกพลังงานชาวธาตุดินด้วยด้วยอ่ะการผสมมังกรโดยเฉพาะมังกรและที่สำคัญคืออะไรพลังงานน้ำเด่นมากๆอืม คือคนโสดที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดเนี้ยคุณจะมีความเกี่ยวข้องกับใครบางคนที่เป็นธาตุน้ำค่ะคือเด่นมากก็คือกรกฎพิจิกมีน เป็นพลังงานธาตุน้ำที่แบบว่าโอเคคุณกับเขาแบบแบบ อยากจะเข้ามาในชีวิตของกันและกันอยากจะมีการหรือบางคนเป็นพลังงานของคนของพวกคู่รักบางคู่ที่เหมือนแบบว่าโอเคอยากบอกความรู้สึกหรือเป็นบางคนอยากจะขอโทษอะไรอย่างเงี้ย บางคนอยากจะแสดงออกความรัก อะไรเงี้ยมีอยู่ใน energy นี้เพราะมันเป็นไพ่เพจอยู่ตรงนี้แล้วไม่ใช่ไม่ใช่เพจแบบว่าทั่วไปคือเป็นแบบว่าเพจที่ถือถ้วยด้วย คือเป็นพลังงานตัวแทนเป็นอีก energy หนึ่งที่เป็นตัวแทนธาตุน้ำโดยตรง เพราะฉะนั้นคือมันจะมีเหมือนใครบางคนที่เหมือนแบบว่าพยายามจะแสดงออกความรู้สึกถึงอีกฝ่ายหนึ่งหรือมีใครบางคนที่อยากจะเข้ามาแสดงความรู้สึกต่อต่อชาวธาตุลมราศีกุมหรือเป็นชาวกุมบางท่านที่อยากจะแสดงออกความรู้สึกหรือความรักหรือความแคร์ถึงใครอะไรอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะแต่ว่าในในเอเจนต์เนี้ย อิทธิพลนะคะ พลังงานเนี่ยไพ่นี้คือเหมือนแบบว่าเป็นไพ่แบบ ต้องบอกอย่างนี้คือไพ่นี้เป็นไพ่ไม้เท้าอีก energy หนึ่งที่ต้องการจะสื่อว่าโอเค ชีวิตรักของชาวกุมภ์คนโสดบางท่านมีอะไรที่คุณยังต้องสู้กันต่อไปนะ สู้เพื่อความรักกันต่อไป สู้เพื่อชีวิตต่อไป สู้เพื่อชีวิตรักกันอีก ยังยังต้องพยายามต่อไปอะไรอย่างเงี้ย make the effort กันต่อไป เพราะมันเป็นไพ่ energy ที่เป็นไพ่แบบไพ่ที่จะต้องลงมือลงแรงไพ่ที่จะต้องลงมือทำไพ่ที่จะต้องเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่า action กับบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้มันเกิดขึ้นหรือเกิดผลที่สำคัญคือมันเป็นไพ่ที่ต้องเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนแบบ fight กับบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้อาจจะ เรื่องบางเรื่องในความรักอาจจะไม่ได้แบบง่ายหรือโรยด้วยกลีบกุหลาบแบบว่าโปรยลงมาลงมาที่มือเราหน้าตักเราอะไรแบบนั้นอ่ะเออมันเป็น energy ที่ค่อนข้างจะจะต้อง action จะต้องพยายามจะต้องสู้ในความรักที่สำคัญคือ อย่างที่บอกบางคนอ่ะเกี่ยวข้องกับธาตุดินราศีมังกรได้ที่เด่นมากๆ ที่เด่นมากๆเลยนะ แต่ว่า energy ตรงเนี้ยใครอยากจะบอกนิดนึงว่า Devil มันยังหมายถึงพวกพลังงานกุมภ์กับใครบางคนอะที่มีลักษณะเป็นพวก energy รักเก่าๆได้ด้วย เออ ที่อยากจะเข้ามาขอโทษ อยากจะเข้ามาบอกความรู้สึก อยากจะเข้ามาให้อีกฝ่ายนึงรู้ว่าแบบยังเหมือนแบบมีอะไรบางอย่างที่ยังเหมือนแบบยังรู้สึกถึงเธออยู่นะอะไรเงี้ย แต่ในอีก energy หนึ่งมันจะมีพลังงานแบบนี้ด้วยนะคะ คือ Devil มันเป็นไพ่ค่อนข้าง negative คือ มันเป็นไพ่ในเรื่องของโอเค เป็น energy กิเลสตัณหา หรือว่าความรู้สึก sexual ได้ลักษณะของ energy แบบความรู้สึกทางกาย ความรู้สึกในเรื่องของกิเลสตัณหาที่คนหลาย ๆ คนมีมีกับอีกฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยในความสัมพันธ์ลักษณะชู้สาว แต่ ในอีกพลังงานหนึ่งของ energy devil อ่ะมันหมายถึงคู่บางคู่ที่เป็นกุมภ์กับใครก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกันในคลิปนี้คือเป็นพวก feel แบบว่า มันมีเหมือนความรู้สึกที่ไม่สามารถตัดขาดหรือ ก้าวข้ามใครบางคนได้หรือว่าไม่สามารถที่จะเหมือนแบบว่า ตัดความรู้สึกออกไปจากใครบางคนในชีวิตความรักได้ที่สำคัญคือ มันจะเป็น energy ที่เหมือนแบบว่า มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะมีเรื่องให้ทุกข์หรือเรื่องให้รู้สึกแบบไม่ happy เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ระหว่างกุมภ์กับใครบางคนอะไรเงี้ยมันจะมีอยู่ใน energy เพราะว่าไพ่ Devil มันจะค่อนข้างเป็น energy negative นิดหนึ่ง เออ มันจะมีอยู่ในพลังงานนี้ที่จะจะบอกงี้เหมือนเป็น feel แบบว่าเหมือนคล้ายๆกับ เพราะว่าไพ่ของคุณมันมี energy แบบนี้ obstacle drama หรือว่าเหมือนแบบ wrecking ball อะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นคือด้วยอิทธิพลที่มาสอดคล้องกับไพ่ Devil คือ มันเหมือนเป็น feel แบบว่าโอเค คือมันเหมือนมีมีพลังงานดวงความรักของกุมภ์บางท่านคนโสดที่จะมีในเรื่องของลักษณะใครใช้คำว่ากรรมที่แทรกอยู่ในด้วย นึกออกปะคะเออ มันจะมีอยู่ใน energy แบบนี้ได้เนาะ ทีนี้ อ่ะไหนดูหน่อยซิ พลังงาน ไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรคนโสดชาวกุมภ์พลังงานความรักคนโสดของชาวราศีลัคนาจันทร์ราศีกุมภ์ ไพ่อยากจะบอกอะไร พลังงานความรักคนโสดของชาวกุมภ์ไพ่อยากจะบอกอะไร พลังงานความรักคนโสดของชาวกุมภ์ไพ่อยากจะบอกอะไร งานความรักคนโสดของชาวกุม ไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไร energy มีไพ่พลังงาน don't stop get more information คือ มันจะมีเรื่องบางเรื่องที่เหมือนคล้ายๆกับว่าดวงของคุณอะเหมือนเหมือนคล้ายๆเป็น feel แบบว่าไม่สามารถหยุด หรือไม่สามารถที่จะเหมือนแบบว่ารั้งหรือหยุดหรือชะลอตัวเองได้โดยการที่บางทีเฮ้ยมีใครบางคนอาจจะอยากรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับอีกฝ่ายหรือเกี่ยวกับอีกคนนึงโดยที่ไม่สามารถที่จะหยุดหยุดรั้งความอยากรู้อยากเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งได้มันจะมีอยู่ใน energy นี้ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือเป็นพวกเขาเหล่านั้นนะที่อยากจะเหมือนแบบว่ารู้อะไรบางอย่างมากขึ้นเกี่ยวกับคุณ หรือเป็น energy เหมือนบางครั้งไพ่ตรงนี้ต้องการจะสื่อนอกนอกจากความหมายที่ไข่ต้องการจะพูดตรงนี้มันจะมีพลังงานหนึ่งคือ คนโสดกุมบางท่านไพ่ต้องการจะสื่อว่าโอเคไม่ว่ามันจะมีอุปสรรคปัญหาหรือไม่ว่ามันจะมีกรรมหรือว่าวิบากยังไงที่อยู่ในความรักอยู่ของกุมโสดบางท่านแต่ไพ่จะอยากจะบอกว่าคุณจะต้องไม่หยุดศรัทธาคุณจะต้องไม่หยุดสู้กับความรักคุณจะต้องเหมือนแบบว่า ไม่หยุดที่จะเหมือนแบบว่าไปต่อ เชื่อมั่นต่อมีความหวังกันต่อไปหรือลุยกันต่อไปอะไรเงี้ยคือ don't stop คือคืออย่าหยุดที่จะหวังอย่าหยุดที่จะเชื่ออะไรแบบนี้ค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ไพ่ต้องการจะสื่อแบบนี้ด้วยสำหรับบางท่านตรงนี้นะคะนี่คือ energy ของพลังงานคนโสดของชาวกุมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยแล้วก็ใครต้องการจะคุยดวงส่วนตัวหรือว่าสั่งเปเปอร์เสริมดวงนะทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช เอ อาร์ Z วันนี้ไปก่อนนะคะแล้วก็โอ้ลืมบอกใครต้องการช้อปปิ้งกับ Shopee ผ่านแท็กสินค้าที่ไข่ติดให้ในแต่ละคลิปก็มาช้อปปิ้งกันได้ฝากด้วยนะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ